วิวดีมาก
สังเกตที่ล้อ
เป็นไงครับพี่น้อยเหนื่อยไหมครับวันนี้
เดี๋ยวทนฮะเดี๋ยวทน
เราต้องสัมภาษณ์พี่ต่ายนิดนึง เป็นไงครับพี่ต่ายวันนี้โดนทิ้งแล้ว
วันนี้ชิวๆครับ
อ๋อวันนี้ชิวๆแรงยังเหลือ
ไปเรื่อยๆแรงยังดีอยู่
โอเคครับ
แรงยังเหลือ เวลายาวไกล
หนทางอีกยาวไกล
ทางยาวไกล